แต่กูยังไม่จ่ายให้พี่เลย
ใจกันหรอกนะตัดแล้วมึง
เออนั่นแหละ
เดมอนเฮด ผู้หญิงเดมอนเฮด
ใบเดียว โอ้กูตาย
อ่ะ อันเนี้ยดิฟจอ ได้อยู่ไหม
เอากันในน้ำ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เปลี่ยนตัดนะ
อันเนี้ยสติงไฟ
ไหน
สติงไฟไม่น่าเกลียด
ตีบาร์ของสุดท้าย
น่ารักอ่ะ
สวยดีไม่แย่
วันนี้ผมไปดึกแค่โซนแรก
มา เป่ายิงชุบ โอเรโนเทอร์ โร คิงบาสติออน ไลเดอร์
พี่ตัวผมเหลืออยู่300พี่ตัวไปใช้
เข้า
โอเวอร์
เป็นเทไหม
คิงออเดอร์
ที่มันสติงไฟ
ท็อปกองเกสา
ก็ เอเลี่ยนจักรวาลเนี่ย
การ
มันมีเอเลี่ยนมี EDA มาลด5%
ผมไม่มีเบอร์พี่ปกติผมโทรแต่ไลน์พี่
ฟอนต์นะครับ
หรือจะว่าจักรวาลนี้เนี่ย
22,000
ไอ้ที่นั่นยาเลยเรารับไม่ได้ คนเอเลี่ยนน่าเกลียดจนกูรับไม่ได้
กูบอกแล้วก็ตายกูขึ้นห้าเดียว
เริ่มหลังขายได้ในร้านอยู่ ขายได้
พี่อยากมาบ้างของ
ไปเยอะหาง่ายว่ะ เพราะมันเคยมี สิ่งงานสื่อ
มันออเดอร์นะ มันออเดอร์
ปฏิออนบูธอาหาร
ไม่ใช่ตัวกระชากไป
อันนี้เคยมีทะเลาะกับ คนไปเป็น
ปล่อย ปล่อย
เมื่อกี้มันเนี่ย
ผมเคยทะเลาะกับอีที่นี่มา
รีวิวจากอะไรจากแกมเหี้ย
แปลเป็นเทนนี่แหละ
อะไรแล้วก็
บอกว่าเอาจริงนะ
ทะเลาะ
ใคร
พูดกับมันดีๆนะ
เอาจริงนะ
แต่ไม่ตอบเยี่ยมมาก
ทิ้งไปเลย เกตสี่
กูไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
ไลท์
ไอเนี้ย
มันพี่คอสเหี้ย
ดูมันแปล
พอ
แล้วก็โยนใส่บอร์ด
ดูมันแปลนะ
อ้าวเอาอย่างนี้ก็ตายดิโดนใช้ skill นี้
แล้ว
ทำไมวะ
ไปถามมันว่า
โดน skill เก่ง
ขออนุญาตเจ้าของเขายัง
เรียงกอง เดี๋ยวเกมมันดันใต้กองขึ้นมาเป็นคีย์พี่ตายแน่เว้ย
บอกไม่ได้ขอ
ใช่
จะไปลองใน TikTok แต่
กว่าจะถึง
ดูคำมาแปลดิมันไม่เรียงกันเลย
ใช้ skill เนี้ย5
คีย์สองใบ
เรียงแบบเหมือนแปลเสร็จเอามาวาง
รอบ
กว่าจะถึงเกมใส่ตัวจั่วใน
ที่หลัง
deck ประมาณ10กว่าตัว
ถูกต้อง
ระวัง
แล้วทีเนี้ย
สปาเล
ถามว่าได้เจ้าของเขายังบอกไม่ได้ขอ
เฮ้ยเก่ง จะใส่
ใส่ร่างสองไม่ใส่ร่างแรก
มันแบบเขาสามารถมาแปลได้เลย
ไม่แข่น้อง
ออเดน20
มึงใช้บาสเปิดเว็บอ่ะ
เอา
มึงโดนตีเดียวมึงก็ขุดได้มึงจะแคร์วะ
15 ทวินได้เกียร์4เกียร์3อันนั้นพ่อมาทั้งลูกเลยค่ะ
มึงไม่ขอมาระวังโดนปิวกูไม่รู้ด้วยนะ
นี่เกียร์3สแตน
เอาอะไรกับ
15
TikTok
ข้างนี้35
เออลืมไป
ไอ้เชี่ยไม่มีตัวเล่นเลย
ตอบแม่ง ของจีนอ่ะ จีนแม่งบางอย่างเขาแม่งใช้กฎหมายประเทศเขา
ไปเจอไอ้เหี้ยเนี่ยจอห์นนี่ตัว
35,000
ไอ้นั่นน่ะเขาไม่ใครเอาอยู่
เฮ้ยยังไม่มีตัวเล่นเลยนะ
ไป
ไม่ตัวเล่นก็ไม่ไหนวะ
คนที่อะไรทำให้
เอาไหมก๊อฟเดินบอก
ทำให้โดนคนด่าเพื่อด่า
เจ้ากูแหละ
เว็บตูนอ่ะมันเอามาลงอ่ะเนี่ยมีใครเลยอะไรก็มาเลย คนอื่นถ้าเป็นเว็บอันอื่นนี้ผิดกฎหมายแล้ว ทำไม่ได้หรอกเพราะคนนั้นก็ดูเลยว่า
แต่บางเรื่องยังไม่เข้าการ์ตูน ได้อยู่ บางดูเรื่องเนี้ยอะไรอะร้านอาหารทำตาย
ที่ตอนนี้คือคุณตัวตาย
ที่น่าสนุกอ่ะมันไม่สนุกแบบพระเอกกำลังเวอร์นะสนุกตอนฉากทำอาหาร บางครั้งก็ลองทำเองอาหารกินทำไง ไอ้พริกจีนพริกไทยไม่เหมือนกันด้วย มาแล้ว พริกจีนพริกจีนอะไรวะพริกไทย
แต่เราต้องกลับไปหาตะคิวที่เราลงเพจไปแล้ว
29
ไม่ใช่
เกียร์สี่ออก
ตีแหวน
ไม่ป้องกัน
ไม่ถอดออกเลยนะของรับมันอะ
ขีพลัง
ยกเว้นมันจะมีเทคว่าบ้านหนึ่งแล้วเกียร์สี่
เนี่ยใครเลี้ยง
เช็ค
เนี่ยใครเลี้ยงยัง
พีจี
หนึ่งใบ
ย่อข้างแว่นจั่ว
ใครเลี้ยงใครเลี้ยงดีใบต่อไป
จะใส่วะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ อุ๊ย
แต่ถ้ามันเป็นเกียร์สามก็ใส่ไม่ได้
ตีไข่
25
ยังไงอะเอาไว้ไม่กี่ปี
ที่8
ขอไปเกียร์สี่จำไร
หานะ
เกียร์สามบัสหนึ่งเกียร์สี่
แต่
ราคามูลเลย
ไลท์เกียร์4สกิลของตัวนี้เลสคอโซ่
เดีย
ตามลุก
มัน
ถ้าพี่ลองอ่าน
มาดู
ขอแบบ
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ไงจะนับว่าตัวเองเก็บ
ธรรมดาเลยเนี่ยอยู่ช่องแวนเก็บ
ได้ออเดอร์ มาหนึ่งตัดโซนหนึ่ง
ดีแล้วที่มึงซื้อก่อน
ไม่ใช่ยาใครอ่ะ
1 2 3 4ตัวไม่ใช่ยาอะไร
ไม่ใช่ยาอิบุกิ ไม่ใช่ยาไม่ใช่ของ
พี่ขอดึงเนี่ย
อิบุกิโคจิ
สปาราเลพลังเพิ่มขึ้น5,000
ธรรมดาพอเนี่ยเรียบร้อย
ผลของออเดอร์สปาราเลพลังเพิ่มขึ้น5,000
ได้ของสี่
ออก
แล้วครบสี่แล้วแต่ตอนเนี้ย
เข้าโซออเดนบวกหมื่น
หายต่อ
เข้าโซสปาราเลบวกหมื่นสปาราเลอยู่ที่30,000ออเดนอยู่ที่
กูไม่เล่นแบบตามเมื่อกี้กูฟอลข้างไปอ่ะกูลงกลาง เล่นช่องเดียวพอ
30,000คู่อ่ะ30,000
มาโตก็ลงมาโตขัดแวนสองเขา ลงตัวที่นั่นสี่ตัว
คือลงแค่สองตัว
30,000
คิดหนักเลยแมว
เท่าไหร่33แวนการ์ดตี15 3ได้
ถ้าเช็คไม่ได้เกตสามก็ไม่ได้รู้แค่นั้นเอง
ให้ผิดเกรด3หรือเกรด4ทิปเปิลได้ฮิวทิกเกอร์
ฮิวไม่
ได้ พลังให้ออเดนให้ข้ามเช็คคี
เฮ้ย
สปาเลเกรด3
เกือบแล้วไงเกือบแล้ว
โซบาสบาติออน แตนทุกตัว อันนี้ทิกเกอร์ข้างนี้ฮิวข้างนี้คลีคีออข้างนี้เลยนะ ก็เลยเป็น
ไอเฮียเนี่ยสองคี
ข้างนี้55 1คี ข้างนี้ก็50,000
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
แล้วก็สกิลของสปาราเล
เด็กหมดไม่ค่อยเยอะหมดก็ส
โซบาส2จั่ว อ่ะ52,000 2คี55,000 คีเดียว ไฮ
ไปไหนหมดวะ
อยู่ในใจเสมอมา
เก็บวันที่8
อย่าเพิ่ง
มา
ทีละวันเลย
อู้ใครกันนะ
ใช่เอาพี่เราเต็มเลย
ก็วันที่7
มาช่วยเปิด
ประกาศ
พี่ทำเอง ต้องมาช่วย
แต่เพื่อนผมเปิดวันที่9
เพื่อนผมบอกว่า
ไม่บา
ถ้าของมาวันที่7มา
ไอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
2 ใบฟอสลงกลางฟอสลงกลาง
มือครอบแล้วเขาแบบเฮียเขาจะล็อกกูออกไปหมด2 ใบรถขโมยทุกอย่างเลยจะโดนตรงนี้เลยเป็นเนี่ยไอ้เหี้ย
มันก็บอกว่า
แค่เรา
ตัวละ10
ใช่
44 กับบัตเตอร์
กี่
จะเอาผมขอแฟน
บวก30,000
คิดฮิวเทค
มันก็ให้
38 58
ใช่
เท่าไหร่นะ
ใช่ผมน้องมันให้
58
ก็มันไม่มีของทำแล้วอ่ะ
โอ้ยแรงมาก
โอ้ย
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เอาขอก็คือเล่นด้วยกันนี่แหละเทา
อ่ะกลางตอนนี้ ถ้ากดเทค
อันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าไม่เล่นหรอจะขอ
33
เดี๋ยวไปเปิด
28 38 48 58 68 78 88 98 98 108,000 118,000 128,000 138,000 138,000บวก30,000 178,000
ไม่ขึ้น
178,000 186,000 เท่านั้น
ก็ไปแรงนี่
แม่เกมมึงตกดิ
ไหนแรก
ออเดน
ไหนแรก 186,000
20
ก็เหมือนเมื่อวานอะแม่ร้อนอย่างเงี้ย
ปาจิกา
ดีแล้วอากาศอย่างเงี้ยกำลัง
ไม่ร้อน
25
ไอ้เหี้ยรอบเมื่อกี้ฟอนลงข้างไปหนึ่งอ่อนไอ้เหี้ยลงกลางไม่กันหมดอะ
อันนี้มันไม่เอา
มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดโคตรร้อนเลย
เอ้าเดี๋ยวนะ
อากาศที่
ไม่รู้เทคลืมดูควายเอ้ยไม่งั้นเปลี่ยนก่อน
ทิปโป้ได้
ตอนนี้5ได
กูก็ยังไม่ได้เผย
เฟิร์สเช็ค
เข้าเมื่อกี้แหละนับเท่าไหร่วะ186,000
พีจี
ในการได้ด้วย
ว่า
โซลาร์แลน
ไอ้การที่
35 40,000
มัน
35
แล้วแต่ใบแล้วแต่ใบอ่ะอันนี้ก็เป็นเศษอันนี้ก็เศษได้ไม่ข้อสอง
40,000
ตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ออกไป
ชนะไหมยังเนี่ยชนะไหมยังเนี่ยแพ้อะไรจะขนาดนั้น
ผมเล่นเองเกมเดียว
ไม่ไหวไม่ไหวแมวแมว